ถ้าไม่มีเรา มันก็ดีสิ
อ้าวนัท ทำไมไม่มาทานข้าวล่ะลูก มานั่งก่อน วันนี้แม่ทำของโปรดไว้ให้ลูกด้วยนะ พี่คะ วันนี้หนูทาแยมที่พี่ชอบไว้ให้ด้วยนะ เจ้านัท ดูสิ เนี่ย ครูโทรมาบอกแม่ด้วยนะ ว่าน้องได้เป็นตัวแทนไปแข่งโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศด้วย น้องเก่งมาก
ล่าสุดน้องแกได้ 4.00 เลยนะ แล้วเมื่อไหร่แก
ผมทนไม่ไหวแล้วว่ะ พอกันที เมื่อไหร่พ่อแม่จะเลิกทำตัวแบบนี้วะ
แม่คะ พี่เขาเป็นอะไร พี่เขาไม่เป็นไรหรอกจ้า อย่าร้องนะ รีบๆกินข้าว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
อย่างนี้แหละ ช่วงวัยรุ่น อารมณ์แปรปรวน อย่าคิดมาก
เพลงอะไรอะ เพี้ยนจังวะ กีตาร์ก็ผิดคอร์ด ผมละอยากไปดีดแทนจริงๆเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการเสียงตามสายจากทาง YC เพื่อนที่ปรึกษาค่ะ
ถ้าผมโดดลงไป มันจะทำให้ผมมีความสุขขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ฝันเหรอวะ
แบบทดสอบใบนี้เป็นแบบทดสอบสุขภาพจิตจากหน่วยงาน YC ทำเสร็จแล้วส่งมาที่หัวแถวด้วย
แจกอะไรอีกแล้ววะ บอร์ดสวยดี เนื้อหาน่าสนใจ แต่ว่าตัวเล็กไปหน่อยอะ ถ้าผมเอาคัตเตอร์มาตัดอย่างอื่นที่ไม่ใช่กระดาษล่ะ เช่น ตัดบางสิ่งที่อยู่บนตัวของผม มันอาจจะทำให้ผมออกจากโลกที่แสนโหดร้ายได้ไหมนะ
นัดช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ
ใครวะ เพื่อนร่วมห้องเหรอ ทำไมไม่คุ้นเลย แต่น่ารักดี คุยแล้วค่อยขอเบอร์ดีกว่า ไม่ได้ดิ ผมหล่อนี่ เดี๋ยวฝ่ายนู้นขอก่อนดีกว่า ผมขอแอคก่อน หวัดดี เธอคือ
เราปุยฝ้ายเพื่อนร่วมห้องไง แต่ไม่แปลกที่นัทจะจำไม่ได้นะ เพราะวันๆนัทก็เอาแต่แอคหล่อ
<laughs> ขอโทษนะที่จำไม่ได้อะ ว่าแต่ปุยฝ้ายมีอะไรเหรอ
เราสังเกตมาสักพักแล้วว่าแกดูมีเรื่องไม่สบายใจนะ
อย่าบอกนะ ว่าปุยฝ้ายคิดอะไรกับเราจริงๆ
มีอะไรเล่าให้เราฟังได้นะ
เออ นี่เธอคิดอะไรกับเราหรือเปล่า
เฮ้ย แกสำคัญตัวผิดสิ เราเป็นเครือข่ายเพื่อนที่ปรึกษา การที่ต้องสังเกตหรือดูแลเพื่อนในห้องอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว
อ๋อ <laughs>
ถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็สามารถคุยกับเราได้นะ หรือจะทักไปในเพจ YC ก็ได้นะ
โอเค ขอบคุณที่เป็นห่วงเรานะ พี่ๆตรงนั้นเขาทำอะไรกันอยู่อะ เหมือนถ่ายรายการอะไรสักอย่างเนี่ย
ไอ้นัทเล่นบอลกัน
ไม่ว่ะเพื่อน โทษที ช่วงนี้มันไม่ค่อยอยากเล่นอะ
มึงเป็นไรปะ ช่วงนี้แปลก ๆ นะ
ไม่มึง กูปกติดี ขอบคุณที่เป็นห่วงกูนะ
มึง ทำไมมึงไม่เข้ากลุ่มทำงานอ่ะ เขาจับกลุ่มกันหมดแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวกูทำงานเดี่ยวก็ได้มึง ไม่ต้องห่วงหรอก หน้าห้องเขียนว่า YC ด้วยแฮะ หรือว่านี่จะเป็นสิ่งที่ปุยฝ้ายพูดถึง นี่มันชมรมคนบ้างานปะวะ ขอโทษครับ ผมเข้าผิดห้อง
น้องไม่น่าจะมาผิดห้องนะ แล้วมีอะไรให้พี่ช่วยไหมครับ
ผมมีเรื่องไม่สบายใจครับ เห็นเพื่อนในห้องที่เป็นเครือข่ายบอกว่า ถ้าไม่สบายใจก็ลองมาปรึกษาที่นี่ดู
ได้ครับ เดี๋ยวเราคุยกันห้องนู้นเนาะ ตอนนี้เราทำกิจกรรมมาชั่วโมงครึ่งตามที่บอกไว้แล้วเนาะ น้องนัทมีอะไรอยากจะถามพี่ไหม
ผมคิดว่าไม่มีแล้วนะครับ ก็นะ ยังดีกว่าตอนไม่มาแหละ ผมคิดว่าความรู้สึกที่ไม่สบายใจของผม มันไม่ได้หายไปไหนหมดหรอก แต่พี่ที่ให้คำปรึกษาทำให้ผมได้รู้ว่าพี่เขาไม่ได้เป็นคนแก้ปัญหาให้ผม แต่เป็นนางฟ้านำทางของผม ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตัวของผมเอง
น้องมาที่นี่ได้ตลอดเลยนะครับ ถึงพี่จะไม่อยู่ แต่เราทุกคนอยู่ข้างน้องนะ
หรือว่าถ้าอยากนั่งทำการบ้านรอพ่อแม่มารับเนี่ยก็เข้ามารอได้เลย
ตอนนี้เย็นแล้ว ผมต้องรีบกลับไปหาครอบครัวของผมแล้วล่ะ พ่อครับแม่ครับ ผมกลับมาแล้ว ผมขอโทษที่เมื่อเช้าพูดไม่ดีใส่
ไม่เป็นไรหรอกลูก ที่จริงพ่อกับแม่ก็เพิ่งรู้ตัว ว่าพูดทำร้ายจิตใจลูกเหมือนกัน แม่ขอโทษนะ
ไปรับน้องกัน วันนี้พ่อจะพาไปหม่ำนอกบ้านด้วยนะ ไปไหมวัยรุ่น
ไปครับ
หืม แม่ว่าเราแปลกๆไปนะเนี่ย ทำอะไรมาหรือเปล่า ทำไมจู่ๆเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ล่ะ
ที่โรงเรียนมีเรื่องพิเศษนิดหน่อยครับ แต่มันเป็นเรื่องพิเศษนิดหน่อยที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่าง มันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆ แต่ถ้าเรา ค่อยๆทำความเข้าใจ เปลี่ยนมันไปทีละนิด สิ่งนั้น มันจะเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแหละ